13 เรื่องลึกลับในประวัติศาสตร์ที่ยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากทุกคนในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่แท้จริงว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องแปลกที่แสนจะน่าดึงดูดบางทีเพื่อนๆฟังแล้วอาจจะสามารถไขความลับของมันออกก็ได้ใครจะไปรู้แล้วถ้ารู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยล่ะและถ้าใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ใหม่ๆก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องรู้ได้ไงด้วยนะครับตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยเรื่องที่ 1 ฝนเนื้อแห่งเคนตักกี้เหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในวันที่ 3 มีนาคมปีคริสตศักราช 1876 ณ รัฐเคนตักกี้ประเทศสหรัฐอเมริกาที่จู่ๆก็มีเนื้อจำนวนมากตกมาจากฟ้าราวกับฝนทั้งที่ในวันที่เกิดเหตุการณ์ไม่มีเค้าลางของเนื้อฝนเลยแม้แต่น้อยสามีภรรยาคู่หนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์อธิบายถึงลักษณะของเนื้อที่ตกลงมาว่ามีขนาดตั้งแต่ 5-10 เซนติเมตรและมีน้ำหนักที่ต่างกันซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ต่างถกเถียงกันว่ามันคือเนื้ออะไรกันแน่ถึงขนาดที่มีคนจำนวนมากอาสาทานเนื้อพวกนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นโด่งดังไปจนเจ้าหน้าที่ของเมืองต้องส่งเนื้อดังกล่าวไปตรวจสอบทางเคมีและแม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะบอกว่าเนื้อนี้เป็นเนื้อของปอดม้าไม่ก็ของทารกแต่แล้วก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่ามันคือเนื้ออะไรกันแน่ เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ฝน เรื่องราวนี้ได้ถูกเผยแพร่ในนิตยสาร Unsolved Mystery เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1993 เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณปู่ของดอนเดกเกอร์ได้เสียชีวิตลงในปี 1983 ทำให้เขาได้รับอนุญาตให้ออกจากเรือนจำเพื่อไปร่วมพิธีศพของคุณปู่เขาที่เพนซิลเวเนีย และภายในงานนั้นดอนก็เริ่มมีอาการไม่สบายและหนาวสั่น ในช่วงเวลานั้นเองน้ำก็เริ่มหยดจากเพดานและกำแพงห้องนั่งเล่นของเขาทั้งที่ในบริเวณนั้นไม่มีท่อน้ำแม้แต่น้อยซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ทุกคนเริ่มเกิดอาการมึนงงอย่างมากหลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจและพยายามพาเขาออกจากบ้านไปอยู่ที่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งแต่แล้วก็เกิดเรื่องที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงเมื่อจู่ๆก็มีน้ำหยดลงมาจากเพดานของร้านพิซซ่าอีกเหมือนกันตอนนี้ทุกคนเริ่มเชื่อแล้วว่ามันเป็นอำนาจของภูตผีปีศาจจนกระทั่งเขาได้กลับมาเรือนจำเหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นอีกครั้งมีน้ำตกลงมาจากเพดานของเรือนจำเพื่อนร่วมห้องของเขาเปียกโชกไปด้วยน้ำจนต้องมีการส่งบาทหลวงเข้าไปทำพิธีกับดอนในที่สุดฝนก็หยุดตกและมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องประหลาดที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่าน้ำเหล่านั้นมาจากไหน เรื่องที่ 3 มนุษย์ผุพีชหนึ่งในปริศนามัมมี่โบราณที่ลี้ลับที่สุดมนุษย์ผุพีชคือซากศพมนุษย์ที่ถูกพบบริเวณยุโรปตอนเหนือซึ่งแกะรอยแล้วพบว่ามีอายุนานกว่า 8,000 ปีก่อนคริสตกาลจุดเด่นที่ทำให้มนุษย์ผุพีชมีชื่อเสียงคือสภาพร่างกายที่สมบูรณ์อย่างไม่น่าเชื่อผิวหนังที่ยังยืดหยุ่นอยู่อวัยวะภายในก็ยังคงอยู่ครบถ้วนนอกจากนี้จากการชันสูตรร่างกายพบว่ามีร่องรอยของการถูกทำร้ายและถูกฆ่าซึ่งนักโบราณคดีบางส่วนก็เชื่อว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในพิธีกรรมทางศาสนารวมถึงการบูชายัญมนุษย์แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดได้ ต่อมาเรื่องที่ 4 เรื่องนี้เชื่อว่าหลายคนเคยผ่านหูผ่านตามาไม่มากก็น้อยกับเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาถือเป็นเรื่องหนึ่งเลยที่ถูกกล่าวขานมาอย่างยาวนานในแง่ของความลึกลับและอาถรรพ์ที่นำไปสู่หายนะของสถานที่นี้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาหรือที่ใครหลายๆคนพยายามตั้งชื่อให้มันใหม่ว่าสามเหลี่ยมปีศาจพื้นที่สมมุติที่อยู่ทางตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือมีพื้นที่เชื่อมกันระหว่างจุด3จุดคือเกาะเปอร์โตริโก ปลายสุดของรัฐฟลอริดาและเกาะเบอร์มิวดา พื้นที่ตรงนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายหลายอย่าง อย่างการหายไปของเรือเครื่องบินอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่ทราบสาเหตุ แม้จะมีการตั้งข้อสันนิษฐานออกมามากมาย ซึ่งส่วนใหญ่ก็สื่อไปในเรื่องเหนือธรรมชาติ อย่างพื้นที่สามเหลี่ยมแห่งนี้เป็นประตูมิติ หากใครหรือสิ่งใดเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้ และอีกหนึ่งข้อสันนิษฐาน อย่างการสันนิษฐานว่าพื้นที่สามเหลี่ยมนี้เป็นที่อยู่ของมนุษย์ต่างดาว ที่ต้องการนำเรือเครื่องบินรวมถึงมนุษย์ไปศึกษาหรือทดลองอะไรบางอย่าง เนื่องจากเคยมีผู้พบเห็นยานบินลึกลับอยู่เหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอยู่บ่อยครั้ง แต่สุดท้ายแล้วข้อสันนิษฐานมากมายเหล่านี้ก็ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่าอะไรคือข้อเท็จจริงของพื้นที่แห่งนี้ เรื่องที่ 5 เป็นเรื่องสัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบล็อกเนส ประเทศสกอตแลนด์ เนสซี่เป็นสัตว์รูปร่างประหลาดตัวใหญ่ประมาณ 15-40 ฟุต ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเนสซี่มีรูปร่างคล้ายไดโนเสาร์ คอยาวมีครีบ และมักจะโผล่มาให้เห็นเป็นครั้งคราว มีหลายคนอ้างว่าเคยเห็นเจ้าเนสซี่นี้กับตามาแล้วก็มี แถมบางคนที่สนใจมากๆก็ติดตามไปถ่ายภาพ ซึ่งในภาพที่ถ่ายก็ได้ปรากฏภาพวัตถุลึกลับที่เคลื่อนไหวได้ในทะเลสาบแห่งนี้จริงๆ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าแท้จริงแล้วเจ้าเนสซี่มีชีวิตอยู่จริงหรือไม่ เพราะบางคนที่ไม่เชื่อก็คิดว่าเป็นภาพตัดต่อไม่ก็เป็นสัตว์อื่น แต่คนที่เชื่อก็ปักใจว่ามันคือเนสซี่แน่นอน แถมว่ากันว่าทะเลสาบล็อกเนสแห่งนี้มีสัตว์ลึกลับอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ผู้ที่ชอบเรื่องเหล่านี้พากันมาหาข้อพิสูจน์อยู่ตลอด ต่อมาเรื่องที่ 6 เรื่องนี้เป็นเรื่องของฝาแฝดที่เกิดในยุค 60 อย่างจูนและเจนนิเฟอร์ กิบบอน ทั้งคู่สื่อสารกันด้วยภาษาที่เข้าใจกันเองตั้งแต่เด็ก จนทำให้ทั้งคู่ตัดการสื่อสารจากคนภายนอก และเข้ากับสังคมไม่ได้เลย พ่อแม่ของทั้งคู่เลยพยายามแก้ไขปัญหานี้ด้วยการแยกทั้งคู่ออกจากกัน ด้วยการส่งทั้งสองไปอยู่คนละโรงเรียน แต่แล้วการกระทำที่เขาคิดว่าจะทำให้เรื่องนี้ดีขึ้นกลับแย่ลงจนกลายเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆ เด็กทั้งสองคนกลายเป็นคนที่ก้าวร้าวและเป็นอาชญากรจนต้องส่งตัวเข้าโรงพยาบาลจิตเวช พวกเธอเคยพูดไว้ว่าต้องมีสักคนตายไป อีกคนถึงจะเป็นอิสระ ท้ายที่สุดของเรื่องนี้ก็จบลงเมื่อเจนนิเฟอร์ยอมสละชีวิตตนเอง ด้วยอาการหัวใจวายอย่างเป็นปริศนา หลังจากนั้นจูนก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เรื่องที่ 7 กะโหลกแก้วแห่งอนาคต ปริศนาจากชาวมายัน กุญแจที่จะไขทุกคำตอบในโลก ว่ากันว่าเป็นอารยธรรมในอดีตที่หากใครครอบครองได้ครบ 13 หัว คนนั้นก็จะได้รับอำนาจมากมาย เทียบเท่าได้ว่าเป็นผู้ครองโลกเลยทีเดียว กะโหลกแก้วคริสตัลลึกลับ 5 ใน 13 ที่ถูกค้นพบ เรียกได้ว่าเป็นตัวปลุกตำนานเรื่องเล่า ซึ่งมีคนบอกต่อกันมาว่า หากเราจ้องตาของกะโหลกจะสามารถมองเห็นภาพในอนาคต และสามารถไขคำตอบปริศนาได้อีกมากมาย รวมไปถึงคำทำนายเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ท่ามกลางสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดก็ยังมีข้อสงสัยในเรื่องของวิวัฒนาการและเทคโนโลยีที่มีในยุคนั้น ว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่จะสามารถสร้างกะโหลกแก้วขึ้นมาได้เอง แล้วมันถูกสร้างมาได้ยังไงล่ะ แล้วใครเป็นคนสร้าง ถ้ากะโหลกนี้แก้ทุกปัญหาในโลกได้จริง แต่กะโหลกนี้ยังคงเป็นปริศนา ไม่แน่ว่ากะโหลกนี้อาจจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ตั้งแต่แรก เรื่องที่ 8 Oregon Vortex สนามพลังงานแม่เหล็กที่ตั้งอยู่ในหุบเขาทองคำประเทศอเมริกา เป็นสถานที่ที่ไม่ลึกลับ แต่เป็นภาพลวงตาที่หาคำตอบไม่ได้ แนวแม่เหล็กที่ไขว้กันอยู่ใต้ดิน สนามพลังผิดปกติ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นตัวประหลาดเมื่อไปยืนอยู่ตรงนั้น คุณจะรู้สึกได้ถึงความกดดันที่ผลักกันและกัน และหมุนรอบๆจนยากที่จะทนไหวรวมถึงการยืดและหดตัวอย่างน่าใจหาย นอกจากนี้ยังมีสถานที่อีกที่หนึ่งอย่างโรงนาปริศนาที่ทุกอย่างจะกลับตาลปัตรไปหมด ตัวคุณจะเอียง ลูกกอล์ฟจะกลิ้งขึ้นเนินได้เอง หากได้อยู่ตรงนั้นเพียงไม่นาน คุณคงอยากรีบออกจากตรงนั้น แล้วกลับมาอยู่ในโลกแห่งความจริงแน่นอน เรื่องที่ 9 อุกกาบาตทังกัสกา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ 30 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1908 บริเวณแม่น้ำทังกัสกาไซบีเรีย ประเทศรัสเซีย ได้มีเหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้น และแรงระเบิดของมันสร้างความเสียหายให้พื้นที่ป่ากว่า 2,150 ตารางกิโลเมตร และผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองใกล้เคียงราว 35 ไมล์ได้รับแรงสั่นสะเทือนจนรู้สึกได้ ความรุนแรงของมันมากกว่าระเบิดที่ฮิโรชิมาถึงพันเท่า ซึ่งมีข้อสันนิษฐานว่าสาเหตุมาจากอุกกาบาตขนาดยักษ์ แต่ที่น่าแปลกคือ ไม่มีร่องรอยของหลุมอุกกาบาตนั้นแม้แต่น้อย จึงทำให้มีการคาดเดาต่างๆนานาว่ามันอาจจะเกิดจากความร้อนยิ่งยวดหลังจากอุกกาบาตเผาไหม้บนชั้นบรรยากาศ หรือมันอาจจะเกิดจากของเหลวภายในโลกเกิดการระเบิด ปัจจุบันมีข้อทฤษฎีต่อเหตุการณ์ทังกัสกามากกว่า 20 ข้อ มาต่อที่เรื่องที่ 10 กับเรื่องคัมภีร์ปีศาจหรือเรียกอีกชื่อว่าโคเดกิกัส ซึ่งคัมภีร์นี้เชื่อว่าถูกเขียนขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 13 โดยนักบวชที่ทำสัญญากับปีศาจเพื่อแลกกับการละเว้นโทษประหารของตน ว่ากันว่าเขาเขียนคัมภีร์นี้ในเวลาเพียงแค่1วันเท่านั้น แม้ว่าตำนานเกี่ยวกับคัมภีร์นี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์ออกมายืนยันว่าคัมภีร์นี้ถูกเขียนโดยคนเพียงคนเดียวในเวลาสั้นๆจริงๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมีกระดาษที่หายไปราว 20 หน้า จึงทำให้เนื้อหาภายในคัมภีร์นั้นกลายเป็นปริศนา เรื่องที่ 11 ภาพลายเส้นนัสคาที่พบบริเวณชายฝั่งทางใต้ของเปรู ซึ่งลายเส้นที่พบนั้นมาพร้อมปริศนามากมาย โดยภาพที่พบมีทั้งภาพสัตว์ขนาดใหญ่ สุนัข แมงมุม ปลาวาฬ ดอกไม้ ลิง เป็ด และนกกางปีก ซึ่งภาพเหล่านี้เป็นเหมือนคำถามที่คนในอดีตสร้างขึ้นเพื่อผูกปมให้คนได้คิด ซึ่งคนบางคนก็เชื่อเรื่องทางเดินสู่แหล่งน้ำของชนเผ่าต่างๆ บางคนก็เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวใช้สถานที่นี้ลงจอดยาน หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปฏิทินดาราที่ซับซ้อน แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดของเรื่องนี้ ซึ่งสถานที่นี้ก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หากใครสนใจก็สามารถไปดูได้ เรื่องที่ 12 Crop Circle วงกลมประหลาดที่มีรูปร่างแปลกๆหลายรูป วงกลมมีขนาดใหญ่ ยาวกว่า 200 เมตร กว้าง 40 เมตร กระจัดกระจายกันไปทั่วท้องนา สร้างความเสียหายปมความสงสัยแก่เจ้าของเป็นอย่างมาก ซึ่งบอกเลยวงกลมเหล่านี้ชาวเมืองเอฟเบอรี่ทุกคนคุ้นเคยกันดี และมีทฤษฎีที่ถูกคิดขึ้นมาเพื่อหาคำตอบของเรื่องนี้ มันอาจจะเป็นข้อความหรือภาษาที่ใช้สื่อสารกันระหว่างมนุษย์ต่างดาว หรืออาจเป็นวงกลมที่ถูกทำขึ้นเพื่อเรียกร้องความสนใจเท่านั้น แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แท้จริงอยู่ดี มาถึงเรื่องสุดท้าย เรื่องที่ 13 กับเรื่องยักษ์แห่งเกาะฮิสเตอร์ หรืออีกชื่อหนึ่งคือเกาะลาปานูอี เกาะปริศนาที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางมหาสมุทรพร้อมกับรูปสลักหินลึกลับกว่า 800 รูป โมอายรูปปั้นหินหน้าคล้ายคนแต่มีขนาดหัวที่ใหญ่กว่าปกติ ถูกเรียงรายอยู่เต็มเกาะ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่บนเกาะสักคน จึงเกิดคำถามที่ว่ารูปสลักพวกนี้มาจากไหน เกิดขึ้นมาได้ยังไง ซึ่งอาจจะเป็นชาวโพลิเนเชียนที่ตั้งรกรากอยู่ในช่วงปีคริสตศักราช 400 ที่เป็นคนสร้างขึ้น แต่ก็ยังมีคำถามขึ้นอีกว่าสร้างขึ้นมาทำไม และมาอยู่บริเวณนี้ได้ยังไง คำถามทั้งหมดนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้ จบไปแล้วกับ 13 เรื่องลึกลับในประวัติศาสตร์ที่ยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ มีเรื่องที่น่าสนใจมากมายเลยใช่ไหมครับ หากใครสนใจหรืออยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ช่องรู้ได้ไงด้วยนะครับ